สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เรามาทำความรู้จักกับ Collection อีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่ Java มีให้เราใช้งานก็คือการใช้งาน Collection ที่ชื่อว่า Map นะครับ Map เป็น Collection ที่มีรูปแบบในการเก็บข้อมูลที่เป็นแบบ Key และก็ Value นะครับซึ่งก็ต้องระบุ Key ก่อนแล้วก็ตามด้วย Value แล้วก็เป็นคลาสที่ implement มาจาก package java dot util dot map โดยที่ในภาษา Java นั้นมี Map ให้ใช้งานหลายประเภท แต่ที่ใช้งานบ่อยๆ ก็คือ HashMap แล้วก็ TreeMap โดยที่ HashMap นั้นทำการเก็บข้อมูลโดยไม่มีการเรียง key และ value ส่วน TreeMap นั้นจะมีการเรียง key และ value ภายในทำให้การเข้าถึงข้อมูลใน map นั้นเร็วกว่า ในทางกลับกันกับ HashMap การเพิ่มความเร็วของข้อมูลนั้นจะเร็วกว่านะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เราจะใช้งานนะครับตัว HashMap ของตัวภาษา Java นะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับ เริ่มต้นจากบรรทัดที่ หนึ่ง ถึงบรรทัดที่ สิบเอ็ด นะครับ บรรทัดที่ หนึ่ง ก็เป็นการ import package นะครับ java dot util dot star นะครับ ก็คือ package util ทั้งหมดนะครับนำมาร่วมกันในการประมวลผลโปรแกรมนะครับ เราเริ่มต้นสร้างคลาสครับในบรรทัดที่ สอง ครับครับ public class test ศูนย์หนึ่ง นะครับ ชื่อ class test ศูนย์หนึ่ง จุดสิ้นสุดของคลาสครับก็คือบรรทัดที่ สิบเอ็ด นะครับ ก็คือมีเครื่องหมายปีกาเปิด แล้วก็ปีกาปิดนะครับ ซึ่งภายในตัวคลาสเองครับก็จะเป็น method ที่เริ่มในการ run ก็คือ method main นะครับ พื้นฐานการทำงานของ Java ก็จะอาศัย method main ในการทำงานนะครับ public static void main string argument นะครับ ในที่นี้ครับผมจะทำการสร้าง object ขึ้นมา หนึ่ง ตัวนะครับ object ชื่อว่า data นะครับ โดยที่ data นั้นก็จะทำการสืบทอดคุณสมบัติมาจาก hashmap นะครับ หรือว่าทำการสร้างมาจาก class hashmap นั่นเอง ซึ่งรูปแบบการเก็บข้อมูลก็เป็นแบบ string นะครับ โดยที่ hashmap ก็จะมีข้อแตกต่างจาก array list ก็คือจะมี key กับ value นะครับ ซึ่งจะต้องเก็บเป็นค่าที่มีค่าคู่กันนะครับ โดยที่ถ้าเราต้องการที่จะนำเอา key กับ value ไปเก็บในตัว hashmap นะครับ เราก็จะใช้คำสั่ง put นะครับ data dot put นะครับ เรียก method put ในการที่จะส่งค่าเข้าไป สอง ค่าก็คือ key กับ value นั่นเอง ในที่นี้ key เป็น string ครับ ก็คือมีค่าเป็น value หนึ่ง นะครับ ต่อมา key ที่ สอง ครับ ชื่อว่า value สอง นะครับ หรือว่าเก็บเป็น string value สอง มีค่าเป็น string ก็คือ สอง key ที่ สาม ครับ ก็คือ value สาม นะครับทำการเก็บค่า สาม ลงไปใน key นะครับ และ key ที่ สี่ คือ value สี่ ทำการเก็บค่า สี่ ลงไปนะครับ ในที่นี้เราก็จะมีอยู่ สี่ key แล้วก็ สี่ value ตัวที่ เก้า ก็จะเป็นการ print ค่าออกมานะครับ เพื่อที่จะให้แสดงอย่างคอนโซลนี้นะครับ ดูผลลัพธ์ของการทำงานเป็นแบบ result เป็นแบบ text นะครับ ออกมาที่คอนโซลนี้นะครับ เมื่อทำการ run ครับ เราก็จะได้ข้อความนะครับ ข้อความก็จะถูกพิมพ์จาก system dot out dot println นะครับ initial collection value นะครับ บวก data data คือ object ที่เราสร้างมาจาก class hashmap แล้วทำการเก็บค่าลงไปนะครับ โดยที่เราจะเห็นได้ว่า hashmap นั้นไม่มีการเรียงลำดับของ key นะครับ จะทำการเก็บ value สอง มีค่าเท่ากับ สอง value หนึ่ง มีค่าเท่ากับ หนึ่ง value สี่ มีค่าเท่ากับ สี่ แล้วก็ value สาม มีค่าเท่ากับ สาม นี่ก็คือข้อมูลที่ถูกเก็บอยู่ภายใน hashmap และนี่คือตัวอย่างของ hashmap ครับ ขอบคุณครับ